ห้องสิงสู่ตอนนี้จะนำเสนอเรื่องราวความน่ากลัวของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวณยอดภูสูงที่ชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเลย เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีมากๆก็เกือบ8 ปีได้ มะลิ คือชายหนุ่มที่มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับเรา ช่วงนั้น พวกเขากำลังเป็นนักศึกษาอยู่ปี 3ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ วันหยุด เขาจึงนัดแนะกันมาเที่ยวที่แห่งนี้ รวมกัน4 คน ทั้งหมดเป็นเพื่อนสนิทกัน เช้ามืดช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนที่จังหวัดเลย อากาศที่ตีนภูนั้น มันมีสายลมพัดเย็นมาเอื่อยๆตลอดเวลา พวกเขาทั้งหมดตื่นเต้น มะลิ ได้จอดรถเก๋งคันเล็กของเขาไว้ที่จุดบริการนักท่องเที่ยว เขาได้เดินทางมาพร้อมกับน้ำอุ่น ปาย และพอลเพื่อนสนิทร่วมรุ่นกัน พวกเขาตั้งใจเดินทางมาถึงที่นี่ไม่ให้สายจนเกินไป เพราะถ้าช้ากว่านี้ กว่าจะเดินขึ้นไปก็คงร้อน และกว่าจะถึงก็คงจะบ่ายแก่เกินหรือมืดค่ำไปเลย ถ้าเป็นงั้นมันคงจะดื่มด่ำบรรยากาศดีๆข้างบนได้ไม่ทันแน่ๆด้วยระยะทางแค่5 กิโลเมตรเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้คิดว่าชิวๆเดินเล่นชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆมันก็คงไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก เพราะมั่นอกมั่นใจในความเป็นวัยรุ่นของพวกเขา แต่พอเข้าช่วงแค่กิโลเมตรแรก ทุกคนต่างเหนื่อยหอบและหยุดพักกันอยู่บ่อยครั้ง แต่บรรยากาศในการเดินทางนั้นมันกลับมีความสนุกสนานเป็นพิเศษ เพราะทุกคนสัมผัสได้ถึงความแปลกที่แปลกทาง ธรรมชาติที่แสนร่มรื่นนี้มันหาไม่ได้ที่กรุงเทพบ้านของพวกเขา ยิ่งพวกเขาเดินสูงและไกลมากขึ้นไปเท่าไหร่ ความสดชื่นปลอดโปร่งเย็นสบายของอากาศ มันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาเดินขึ้นมาเรื่อยๆก็มาถึงจุดพักจุดหนึ่งที่ด้านซ้ายมือเป็นวิวทิวทัศน์สวยสุดลูกหูลูกตา แต่ละคนต่างเหนื่อยหอบและพูดแซวด่าทอกันไปตามประสาวัยรุ่น แต่บรรยากาศของความสนุก มันก็ค่อยๆถูกทำลายไป พวกมึง ดูข้างบนนู่น ปายพูดบอกทุกคนพร้อมกับหรี่ตามองตรงขึ้นไปข้างบนซึ่งเป็นทางที่พวกเขาจะต้องเดินขึ้นไป ไกลๆเข้ามองไม่ชัด ทั้ง3คนที่เหลือก็หันมองตามขึ้นไป กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินนำหน้าพวกเขาประมาณ 4-5 คน ก็หยุดทำตัวนิ่งแข็งทื่อ และหลีกทางให้กับบางอย่าง ที่กำลังเดินลงมาทางนี้ จากบรรยากาศที่มีเสียงคุยกันเจ้ยแจ้ว เสียงหัวเราะสนุกสนานที่ดังมาเป็นระยะระยะ ตอนนี้ มันก็มีแต่ความเงียบสงัด ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันทั้งนั้น เมื่อข้างบน ได้มีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดอุทยาน2 คน และใส่ชุดกู้ภัย3 คน กำลังสลับกันแบกหามอะไรสักอย่างไว้บนบ่า แล้วค่อยๆเดินลงมาตามทางเดิน ที่พวกเขาแบกนั้น มันคล้ายๆกับผ้าสีขาวที่ห่อเอาไว้อย่างมิดชิด มัดหัวท้ายไว้อย่างแน่นหนา ท่าทางการเดินแบกนั้นมันค่อนข้างทุลักทุเล เพราะมันชัน และพื้นที่ที่มันเป็นหินไม่เสมอกัน เมื่อกลุ่มเจ้าหน้าที่นั้นได้เดินลงมาเรื่อยๆ จนเริ่มเห็นชัดขึ้น ว่าห่อผ้าขาวที่พวกเขาแบกลงมานั้น มันคือศพ ทั้งสี่คนยืนขึ้น ตกใจ หน้าซีดขึ้นมาทันที พร้อมๆกับถอยหลังเพื่อหลบให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนได้เดินลงไปอย่างสะดวก ทุกคนอยากรู้ใจจะขาดว่าศพที่อยู่ในห่อผ้าขาวนั้น เขาเป็นอะไรตาย แต่ก็ไม่มีใครถามออกมา เท่าที่พวกเขาสังเกตได้ คือไม่มีกลิ่น แสดงว่าเพิ่งจะตายได้ไม่นาน บรรยากาศตอนนี้ ทุกคนหมดสนุก ยืนเงียบมองหน้ากัน ไม่มีการพูดคุยอะไรกันสักคำ จนกลุ่มของพี่ๆเจ้าหน้าที่นั้น ได้ค่อยๆเดินผ่านพวกเขาลงไปอย่างช้าๆ มึง ใจกูวิววิวยังไงไม่รู้อ่ะ น้ำอุ่น ได้พูดออกมาท่ามกลางความเงียบ พอเห็นแบบนั้น แต่ละคนก็พยายามบิ้วให้บรรยากาศมันดีขึ้น เพราะเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นปกติ เดี๋ยวมันจะทำให้ทริปที่สนุกสนานของพวกเรานั้น มันกร่อยเอาได้ แต่ถึงอย่างนั้น ทุกคนก็ยังมีความหวาดหวั่นอยู่ในใจ และจิตตกอยู่ไม่ใช่น้อย กับสิ่งที่ผ่านตาพวกเขาไปเมื่อสักครู่ พวกเขาเดินขึ้นมาถึงจุดกลางเต็นท์ตอนบ่าย 2:30 น.ซึ่งใช้เวลาในการเดินทั้งหมด5 ชั่วโมง มันเป็นเวลาที่ปกติชาวบ้านเขาเดินกัน โดยระยะเวลาที่ล่วงเลยไป มันเลยทำให้สิ่งที่พวกเขาเจอเมื่อช่วงสายนั้น ก็ค่อยๆลืมเลือนไปทีละนิด พวกเขานั่งพักเหนื่อย กินข้าว และจัดการเรื่องเต็นท์ที่พักเรียบร้อย ตอนนี้เรี่ยวแรงของแต่ละคนยังเหลือเฟือ ทุกคนกำลังจะพากันไปจุดชมวิวที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น เพราะแดดกำลังสวย และอากาศก็เย็นสบายไม่ถึง 20 องศาดี พวกมึง กูไม่ไปนะ กูขี้เกียจ ขอนอนพักรอพวกมึงอยู่ในเต็นท์นี่แหละ เสียงที่อ้อแอของน้ำอุ่นได้บอกกับทุกๆคน ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพอิดโรยอย่างหนัก จากการเดินขึ้นเขาต่อเนื่องมา5 ชั่วโมง เพื่อนแต่ละคนก็พูดแซวว่าอ่อนบ้าง ป๊อดบ้าง อย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็เห็นอกเห็นใจเพื่อน ถามไถ่อาการ และก็พบว่าไม่เป็นไรมาก จากสภาพก็คงขี้เกียจตามที่น้ำอุ่นมันบอกจริงๆนั่นแหละ พอเพื่อนๆได้เดินออกไปจากเต็นท์น้ำอุ่น ก็ทิ้งตัวลงนอนในทันที เขานอนหลับสนิท โดยที่เพื่อนแต่ละคน ไม่ทันสังเกต หรือแม้แต่ตัวของน้ำอุ่นเอง เขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่าหน้าตาและเนื้อตัวของเขาเริ่มซีดลงไปทีละนิด และที่สำคัญ เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในเต็นท์ ที่จุดชมวิวแห่งหนึ่งที่ห่างจากจุดกลางเต็นท์ประมาณ2 กิโล มะลิ ปายและพอล รวมทั้งมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่ได้เดินทางมาที่แห่งนี้ด้วย ต้นสนสูงโปร่ง สายลมที่พัดเอื่อยมาตามยอดหญ้า มันทำให้เวลายามเย็นของที่นี่มันเป็นสวรรค์ชัดๆของเหล่านักเดินทางตัวเล็กๆแบบพวกเขา ทั้ง3คนนั่งจิบเบียร์กระป๋องที่พวกเขาเตรียมมาด้วย พร้อมๆกับดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็นที่อยู่เบื้องหน้า ถึงแม้ว่าจุดนี้มันจะไม่ใช่จุดชมพระอาทิตย์ตกดินแต่มันก็ไม่ได้สำคัญ เพราะทิวทัศน์ที่อยู่เบื้องหน้าข้างล่างไกลๆมันก็สวยงามมากๆอยู่แล้ว เสียดายแทนแล้วเจ้าอุ่นมันนะ มันไม่ได้มาด้วย ป่านนี้คงนอนขึ้นอืดตายไปแล้วมั้ง เสียงของปายที่พูดแซวถึงน้ำอุ่น แต่ละคนก็หัวเราะออกมาแบบมีความสุข แต่เพียงคำพูดนั้นสิ้นไปแค่ชั่วอึดใจ อยู่ดีๆก็มีลมวูบใหญ่ ที่ได้พัดผ่านลานกว้างตรงมาที่พวกเขานั่งอยู่ สายลมนั้นมันเย็นเฉียบ เสียงใบไม้ที่ร่วงกราวจากแรงลมที่พัดเข้ามา มันดังก้องกังวานไปทั่วผืนป่า ทำให้แต่ละคนหยุดพูดคุยแล้วมองหน้ากัน แต่ทันใดนั้น พวกมึง กลับกันเถอะ มันมืดแล้ว เสียงตะโกนร้องเรียกดังมาแต่ไกลๆ มันเป็นเสียงก้องก้องดังกังวานมาจากทางด้านหลัง แต่ละคนก็หันกลับไปมองที่ต้นเสียง ก็ปรากฏว่าเป็นร่างของน้ำอุ่น เขายืนตัวตรง นิ่งๆอยู่ที่ทางจะเดินกลับไปที่ลานกลางเต็นท์ จากนั้นน้ำอุ่น ก็ได้ค่อยๆหันหลังกลับ แล้วเดินออกไปจากตรงนั้น แต่ละคนกำลังจะตะโกนเรียกแต่ก็ไม่ทัน เพราะบรรยากาศตอนนี้ ทั้งลาน มันมีแค่พวกเขา3 คนเท่านั้น นักท่องเที่ยวคนอื่นๆไม่อยู่แล้ว มันดูว่างเปล่าและวังเวงสุดๆทุกคนแปลกใจมากว่าพวกคนอื่นๆไปกันตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะเพราะพวกเขามัวคุยเล่นสนุกกันเลยไม่ทันได้สนใจสิ่งรอบข้างเลยก็เป็นได้ เวลาตอนนี้แค่5 โมงเกือบ6 โมงเย็นแต่ข้างบนนี้ มันก็โผล่เพลมากๆทุกคนเลยตัดสินใจที่จะกลับเข้าที่พักดีกว่า เพราะกว่าจะเดินไปถึงมันก็คงจะมืดพอดี ทั้งสามคนกึ่งเดินกึ่งวิ่งพร้อมกับเรียกให้น้ำอุ่นให้รอก่อน ทุกคนเห็นร่างของน้ำอุ่นนั้นได้ค่อยๆเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่ทำไมมันเหมือนกับว่ายิ่งพวกเขาวิ่งตามน้ำอุ่นเร็วมากเท่าไหร่ ตัวของน้ำอุ่นมันก็จะยิ่งห่างไกลมากขึ้นเท่านั้น ตามไม่ทันสักที จนสักพักร่างของน้ำอุ่น มันก็ค่อยๆไกลห่างออกไปเรื่อยๆจนมองไม่เห็น ประมาณหลายสิบนาที ทั้งสามหนุ่มก็เดินมาถึงจุดที่พักตอนนี้ หน้าเต็นท์ของพวกเขามีน้ำอุ่นได้นั่งกินหมูกระทะคนเดียวท่าทางอร่อยอร่อยแต่ละคนแปลกใจว่าหมูกระทะมาได้ยังไงและทำไมน้ำอุ่นเดินมาถึงเร็วขนาดนี้ แต่มันจะยังไงก็เถอะแต่ละคนไม่รอช้ารีบจัดการกับหมูกระทะที่อยู่ข้างหน้าทันทีโดยลืมความสงสัยถึงการมาการไปของน้ำอุ่นอย่างสิ้นเชิง ในสมัยนั้นการปิ้งย่างหน้าเต็นท์สามารถทำได้อยู่ จนต่อมาก็ได้มีการออกกฎห้ามก่อไฟในพื้นที่อุทยาน ในปัจจุบันนี้จึงไม่ได้มีการจุดไฟปาร์ตี้ที่หน้าเต็นท์ได้อีกแล้ว ถ้าจะกินต้องไปที่ร้านอาหารที่อยู่ในเขตอุทยานนู่นเลยมีครบ ทั้งสี่คนนั้นได้นั่งดื่มกินกันอย่างสนุกสนานจนถึงเวลา4 ทุ่ม ทุกคนมีอาการเมาได้ที่ ยกเว้นน้ำอุ่นที่ไม่ค่อยกินกับเขา เขาได้เดินเข้าๆออกๆจากกลุ่มเพื่อนนั้นอยู่บ่อยๆบ้างก็บอกว่าไปเข้าห้องน้ำ ไปโทรศัพท์บ้างนั่นนี่นู่นดูธุระเยอะแยะมากมายไปหมด หลายๆเต็นท์ข้างๆกันตอนนี้ ก็ค่อยๆทยอยเก็บของแล้วก็เข้านอน เพราะแต่ละคนก็คงสู้กับอากาศที่เย็นจัดไม่ไหวมันหนาวหูหนาวหัวไปหมด ตอนนี้น้ำอุ่นไม่ได้อยู่ในเต็นท์ล่าสุดเขาบอกว่าออกไปคุยโทรศัพท์ทั้ง3คนที่เหลือก็เลยเก็บของแล้วเดินไปล้างหน้าแปรงฟันที่อยู่ห้องน้ำไกลๆ จากนั้น ก็พากันเข้านอน ถึงเวลานอนด้วยความเมา ประกอบกับความเหนื่อยล้าและความง่วง แต่ละคนจึงไม่ทันได้สังเกตว่าภายในเต็นท์นั้นมันมีแค่3คน พวกเขานอนไปได้สักพักมะลิก็สังเกตเหมือนว่ามีคนเดินอยู่รอบๆเต็นท์ด้วยลักษณะที่เหมือนเดินไปเดินมา แต่เขาขี้เกียจสนใจ มะลินอนต่อแต่หูยังได้ยินเพราะเขายังไม่หลับ เสียงเดินที่อยู่ภายนอกเต็นท์นั้นตอนนี้ มันมาหยุดที่ข้างหน้า จากนั้นก็มีเสียงของการรูดซิปขึ้น พร้อมๆกับเสียงของการเดินย่องเข้ามาข้างใน แล้วค่อยๆคลานมาทิ้งตัวนอนลงข้างๆมะลิ อุ่น มึงเหรอ มึงไปไหนมาวะ มะลิถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ้อแอแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ มันเงียบสนิท ด้วยความมืดเขาใช้มือคลำไปที่ตัวของคนที่เพิ่งทิ้งตัวลงนอนข้างๆเขา มันเป็นเนื้อตัวอุ่นๆนุ่มนิ่ม ที่นอนหันหลังให้กับพวกเขาทั้ง3คน ตอนนี้ทั้ง4คน ได้นอนขดเบียดชิดกันในเต็นท์เล็กๆนั้น เพราะด้วยอากาศที่มันหนาวจัดบนยอดภูเขาสูงในยามค่ำคืนแบบนี้ เวลาประมาณ ตีสี่ กว่าๆมะลิ ได้รู้สึกตัวตื่นเพราะปวดฉี่ เขาได้เขย่าตัวของน้ำอุ่นที่นอนอยู่ข้างๆแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ อาจจะเพราะหลับลึกอยู่เห็นแบบนั้น เขาก็เลยหันมาฝั่งที่ปายนอนอยู่ เขาได้ปลุกปายเพื่อที่จะให้ไปเป็นเพื่อนหน่อย ปายตื่นและก็ปวดฉี่เหมือนกัน ทั้งคู่ก็เลยได้เดินไปเข้าห้องน้ำของอุทยานที่อยู่ไกลๆนู่น ระหว่างทางเดินมันไม่มีแสงสว่างใดๆมีเพียงแสงไฟของร้านค้าที่อยู่ไกลลิบๆนู่นพอมองเป็นจุดสังเกตให้เดินถูกทางได้บ้าง ไกลๆประมาณ50เมตรจากที่พวกเขากำลังเดินอยู่ พวกเขาเห็นเหมือนมีร่างของใครสักคน กำลังเดินตรงมาที่พวกเขา ทางมะลิและป่าย ไม่คิดมากเพราะคิดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนนี้พอดีไม่ก็เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานที่ได้ออกเดินสำรวจความเรียบร้อย แต่พวกเขาเดินมาเรื่อยๆเริ่มใกล้ขึ้น ทำไมพวกเขากลับรู้สึกคุ้นเคยกับคนนี้แปลกๆเป็นไง นอนหลับสบายดีไหม ทั้งมะลิและปายใจหายว่ากับเสียงร้องทักนั้นเพราะเสียงมันฟังดูก้องกังวานพิลึก เขาสาดไฟฉายที่ถืออยู่ในมือส่องไปที่เจ้าของเสียงนั้น และเขาคนนั้น ก็คือน้ำอุ่น มึง มาทำอะไร เมื่อกี้กูยังเห็นมึงนอนอยู่เลย และมึงมาได้ยังไงเร็วจัง มึงนี่ทำตัวลับๆล่อๆนะ มะลิได้ถามน้ำอุ่นไปด้วยความสงสัยน้ำอุ่นทำท่าอึกอักเหมือนจะพูดไม่ออกหรือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเขาก็ได้บอกแค่ว่ากูลุกมาเข้าห้องน้ำ เมื่อกี้มึงบอกว่าเห็นกูนอนอยู่ในเต็นท์กับพวกมึง ในเต็นท์มี4คนใช่ไหม น้ำอุ่นถามทั้งปายและมะลิออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเฉียบแต่เริ่มตะกุกตะกัก ใช่ ทางมะลิและปายรีบตอบออกมาพร้อมๆกันแต่ก็ยังไม่ทันที่น้ำอุ่นจะพูดกลับหรือได้คุยอะไรกันต่อปายและมะลิก็รีบวิ่งออกไปเพราะทั้งคู่ปวดฉี่แทบจะกลั้นไม่อยู่แล้วโดยไม่สนใจกับอะไรที่น้ำอุ่นกำลังจะพูดบอกเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนนี้ที่ตรงนั้น น้ำอุ่น ยืนอยู่คนเดียวในความมืด เขายืนนิ่ง ตัวซีดเนื้อตัวเย็นเฉียบ เขาค่อยๆหันหลังกลับไปมองที่ลานกลางเต็นท์ที่อยู่ในความมืดนั่น แม้ภาพเบื้องหน้า มันจะมีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนับสิบนับร้อยชีวิตที่กำลังหลับไหล แต่มันก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศของที่แห่งนี้ มันคลายความวังเวงลงไปได้เลย หลังจากที่ทั้งคู่ได้ทำธุระเสร็จ ตอนนี้มันก็เป็นเวลา 4:30 นักท่องเที่ยวบางส่วน ก็ได้ทยอยกันตื่นนอนเพราะมันเป็นเวลาเตรียมตัวเพื่อที่จะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันได้แล้ว น้ำอุ่น ที่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปในเต็นท์ เขาได้นั่งรอทั้งคู่อยู่ที่ร้านอาหาร พร้อมกับกาแฟร้อนๆที่เขาได้สั่งไว้รอเพื่อนๆน้ำอุ่นได้ตะโกนเรียกทั้งปายและมะลิให้เข้าไปหาเขา ปายบอกว่าเดี๋ยวจะกลับเต็นท์ไปเอาโทรศัพท์ก่อนแล้วก็ไปปลุกไอ้พอลด้วย จะได้ไปจุดชมวิวพร้อมๆกัน ปายได้เดินมาถึงเต็นท์ เขาเปิดซิปเต็นท์ออกแล้วมุดเข้าไปใช้มือเขย่าร่างของพอล ที่นอนนิ่งอยู่ริมเต็นท์ในตำแหน่งที่พอลนอน เขาก็ต้องชักมือออกอย่างเร็ว เพราะสัมผัสที่เขาจับไปที่ตัวของพอลนั้นมันเย็นเฉียบ และแข็งราวกับท่อนไม้ ตอนนี้เขานั่งคุกเข่า และตัวเริ่มสั่นขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุ ด้วยความที่ข้างในเต็นท์นั้นมันมืดมาก แต่จากการปรับสายตาของเขาแค่ชั่วครู่ มันก็ทำให้ปายรู้ว่าตัวเอง กำลังนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างสองร่าง ที่นอนนิ่งอยู่คนละมุมของเต็นท์ ที่นอนอยู่ในเต็นท์ตอนนี้มีสองคน หนึ่งคน คือพอลที่ร่างกายแข็งทื่อ และอีกหนึ่งคน ที่นอนขดมุดอยู่ในผ้าห่มผืนหนานั้น เขาเป็นใคร ปายตกใจกลัวและตัวสั่นอย่างหนักเขาค่อยๆคลานถอยหลังออกมาจากเต็นท์ด้วยท่าทางที่ไม่ปกติ พอปายออกมาจากเต็นท์ได้แล้วเขาก็รีบวิ่งออกมาจากตรงนั้นอย่างรวดเร็วและก็ตรงไปที่น้ำอุ่นและมะลิที่นั่งรออยู่ที่ร้านค้า ตอนนี้ทั้งสามคนพอได้เจอหน้ากันแต่ละคนนั้น ก็มีอาการและท่าทีที่ตกใจมากๆปาย น้ำอุ่นมันบอกกับกูว่าเมื่อคืน มันไม่ได้นอนในเต็นท์กับพวกเรา เมื่อคืนในเต็นท์มี4 คน แล้วใครนอนกับพวกเราวะ เสียงของมะลิที่สั่นๆได้บอกกับปาย ที่เพิ่งวิ่งหน้าตาตื่นมา มึง เมื่อกี้ กูไปปลุกไอ้พอ พอไปเขย่าร่างของมัน ตัวมันเย็น และเนื้อตัวแข็งมากมันต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเมื่อกี้ มันก็มีใครไม่รู้อีกคนหนึ่งนอนอยู่ในเต็นท์ของเราด้วย พวกมึงรีบไปดูกันเถอะ ปายพูดออกมาพร้อมกับเสียงเหนื่อยหอบจากการที่รีบวิ่งมาที่นี่ แต่ละคนเนื้อตัวเริ่มสั่น ยืนมองหน้ากัน เหงื่อเริ่มไหลซึมออกมา ทั้งที่อากาศตอนเช้ามืดแบบนี้ มันก็แทบจะไม่ถึง10 องศาซะเลยด้วยซ้ำจากทั้งความหนาวและความหวาดระแวงตอนนี้ทุกคนไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเรียบเรียงเหตุการณ์ไม่ถูกกันเลย ทั้งสามคนเดินมาถึงหน้าเต็นท์แบบเกาะกลุ่มกัน และก็เริ่มเกี่ยงกัน ด้วยน้ำเสียงที่แทบจะกระซิบว่าใครจะเป็นคนเปิดเต็นท์นั้นออกดู ระหว่างที่กำลังเถียงกันอยู่นั้น อยู่ดีๆซิปที่หน้าเต็นท์ของพวกเขา มันก็ได้ถูกรูดเปิดขึ้นอย่างรวดเร็วและใบหน้าของพอลที่ผมเผ้ารุงรังกระเซาะกระเซิงได้โผล่ออกมานอกเต็นท์แบบไม่ทันตั้งตัวพร้อมกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าดังขึ้นมาว่า พวกมึงไปไหนกันมาวะ ทั้งสามคนตอนนี้ตกใจกลัวร้องลั่นเนื้อตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเพราะช็อกมากกับสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าเสียงร้องของพวกเขานั้นมันทำให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่เริ่มตื่นต่างหันมามองที่พวกเขาเป็นจุดเดียวกัน แต่พวกเขาไม่สนใจยังร้องเอะอะโวยวายต่อเนื่องไปเรื่อยๆและแถมจะยิ่งดังมากขึ้นไปอีก ตอนนี้พอลงงเป็นไก่ตาแตกว่าเพื่อนของเขาแต่ละคนนั้นเป็นอะไรร้องโวยวายกลัวอะไรกันขนาดนั้นได้แต่บอกให้แต่ละคนเงียบและตั้งสตินี่กูเองพอลไง แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสามคนนั้นต้องหวาดกลัวมากมายขนาดนี้ไม่ใช่เพราะพอล แต่มันเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเต็นท์ต่างหาก ตอนนี้ร่างนั้นมันทำท่าแบบเดียวกันกับพอล คือนั่งยองๆแต่อยู่ข้างหลัง แล้วมันก็ค่อยๆชะโงกหน้าออกมาจากเต็นท์ในลักษณะใบหน้าที่แทบจะแนบสนิทชิดกับใบหน้าของพอลให้ได้ ใบหน้าของเขาคนนั้นซีดมากดวงตากลมโต มีแต่ตาขาวไม่มีตาดำเหลือกลานแทบจะหลุดออกมาจากเบ้ามีเส้นเลือดที่ปูดขึ้นมาบนใบหน้าเต็มไปหมด ปากของมันแดงฉานราวกับเพิ่งกินเลือดกินเนื้อมาตอนนี้ริมฝีปากนั้นก็ค่อยๆเผยยิ้มออกมาเล็กน้อยพร้อมกับเสียงหัวเราะออกมาเบาๆเสียงนั้นมันดังก้องกังวานไปทั่วป่าอย่างน่าขนลุกไม่ใช่แค่พวกเขาที่ได้ยินแต่นักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่อยู่แถวนั้นก็ได้ยินเหมือนกันทั้งหมด ตอนนี้พอลหัวใจเต้นแรงแบบผิดจังหวะเพราะนับจำนวนเพื่อนที่กรีดร้องโวยวายอยู่ข้างหน้าเต็นท์แล้วมันก็ครบ3 คน แล้วอีกคนที่นอนอยู่ข้างเขาตลอดเวลาที่เขาคิดว่าเป็นเพื่อนเขาคนใดคนหนึ่งมาตลอดนั้น มันคือใคร พอค่อยๆหันกลับไปมองที่ข้างหลังเพราะเสียงหัวเราะของร่างนั้นมันดังอยู่ข้างๆหูเขานี่เอง และก็ชัดมาก เมื่อพอหันไปมองคนที่อยู่ข้างๆแทบจะหน้าชนกัน และร่างนั้นก็หันขวับมาสบตากับพอในทันที พอได้ตกใจร้องโวยวายออกมาเสียงดังพร้อมกับวิ่งออกมาจากเต็นท์นั้นอย่างกับคนบ้า โดยที่เต็นท์ได้พังล้มคลืนและเนรนาดไม่มีชิ้นดี พวกเขาทั้งสี่คนได้วิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นโดยไม่มองทางวิ่งเหยียบวิ่งชนเต็นท์คนอื่นล้มพังไปหลายหลังนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเห็นการวิ่งแตกตื่นของเด็กหนุ่มกลุ่มนั้นต่างก็พากันตกใจกลัวต่อกันเป็นทอดๆและก็วิ่งออกตามกันไปด้วยกันโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าพอกับเพื่อนๆนั้นวิ่งหนีอะไรกันอยู่รู้แค่ว่าเขาวิ่งหนีอะไรก็วิ่งหนีตามกันไปก่อนเถอะมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละตอนนี้มันชุลมุนมากๆวุ่นวายและเอ็ดตะโลไปหมดในเช้ามืดของวันนี้ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดภูแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องเข้ามาที่ทำการอุทยานมันทำให้ความวุ่นวายนั้นค่อยๆสงบลง เมื่อวานตอนเย็นพอน้ำอุ่นตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นใคร เขาก็ได้เดินเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ไปสั่งหมูกระทะไว้รอทุกคน แล้วก็เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งโดยความที่เขาเป็นวัยรุ่นกลัดมันเขาเลยตัดสินใจไปนอนอีกเต็นท์หนึ่งกับหญิงสาวคนนั้นทั้งคืน แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่เขาต้องแยกเต็นท์ก็คือพี่ที่ร้านหมูกระทะได้บอกว่าเมื่อคืนวาน ในเต็นท์ที่พวกเขากำลังจะนอนในคืนนี้นั้น มีคนหัวใจวายตาย เป็นวัยรุ่นอายุราวๆกับพวกหนูนี่แหละ และน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่พี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยาน ได้แบกศพลงไปที่พวกเขาสวนทางเมื่อตอนขึ้นมานั่นเอง น้ำอุ่นไม่กล้าบอกเพื่อนเพราะกลัวว่าเพื่อนจะกลัวจนอยู่ไม่ได้ จนถึงตอนเย็นเมื่อวานที่เริ่มใกล้จะมืดน้ำอุ่นก็เลยไปตามให้เพื่อนรีบกลับมา เพราะมันก็ใช่ว่าจะเป็นข่าวดีซะที่ไหน ที่แถวนี้เพิ่งมีคนตายไป และเมื่อคืนก่อนนอนคนที่เข้ามาในเต็นท์หลังสุด ที่มะลิไปเขย่าตัวนั้น คือพอล ที่เพิ่งกลับมาจากเข้าห้องน้ำ และ3คนที่นอนอยู่ก่อนหน้านี้แล้วในเต็นท์ก่อนที่พอจะเข้ามา หนึ่งในนั้น ไม่ใช่พวกเขา น้ำอุ่นได้ตื่นมาฉี่ตอนเช้ามืด และเกิดความเป็นห่วงเพื่อน เลยไปแง้มเต็นท์พวกเขาดู ก็พบว่าในเต็นท์นั้นมี4คนนอนอยู่ น้ำอุ่นเลยหวาดกลัวตกใจ รีบวิ่งออกไปและยืนช็อกอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ จนพบกับปายและมะลิ ที่กำลังเดินออกมาเข้าห้องน้ำพอดี พอได้นอนสลบหลับไหลไม่รู้เรื่องรู้ราวก็จนรู้สึกตัวตื่น และก็เห็นอีกคนหนึ่งนอนอยู่ข้างๆและคิดว่าคงเป็นเพื่อนสักคน จนมารู้ตอนหลังว่าไม่ใช่ ก็ตอนที่ทั้งมะลิปายและน้ำอุ่นมายืนเรียกเขาอยู่ที่หน้าเต็นท์นั่นเอง และใช่ คนที่นอนอยู่กับพวกเขานั่นคืนในเต็นท์นั้น ก็คือคนที่ตายไปแล้วเมื่อคืนก่อนนั่นเอง มันเป็นประสบการณ์ท่องเที่ยวที่พวกเขาประทับใจมากๆครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ละคนก็นำเรื่องนี้มาเล่าต่อให้กับเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องคนอื่นๆได้ฟัง แต่ละคนก็มีเชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้างตามแต่วิจารณญาณของตัวเอง แต่สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นเหมือนๆกับพวกเขา ก็คงสัมผัสได้ ว่าเหตุการณ์นี้มันได้เกิดขึ้นจริง การสูญเสียไปหนึ่งชีวิต จากความที่ไม่พร้อมสำหรับการไปเที่ยวแบบใช้เรี่ยวแรงมากมายขนาดนั้น มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถึงแม้จะคิดว่าสุขภาพร่างกายของตัวเอง จะแข็งแรงมากขนาดไหนก็ตาม ตอนนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเรียนจบกันมาหลายปีแล้ว และแยกย้ายกันไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น แต่ถ้าพอมีเวลาและโอกาสที่ตรงกัน พวกเขาทั้ง4คน ก็จะพากันไปขึ้นภูนั้นอยู่บ่อยครั้ง จนถึงทุกวันนี้